น้องว่าอย่างไอ้เนี่ยนะ แค่ดูหน้าก็เดาได้แล้วว่ามันชื่อจอห์น
ไอเดี้ยงขาเป๋หน้าบ้านๆภูทรภูทรแบบนี้นะ ชื่อจอน
ที่บอกว่าชื่อจอห์นนะไม่ใช่จอนนี่ ไม่ใช่จอห์นสันหรอก แต่มันเป็นจอนจัด
โอ้โห ไม่ใช่จอนนี่ เป็นจอนจัด
เอาละไม่เป็นไรแล้ว อีกสักพักก็หาย
ก็พระพุทธรูปที่ท่านอยากได้ไง มันใหญ่อยู่นะ
ไอ้หมาพวกนั้นน่ะเหรอปะเธอไอ้ปืนสักอย่าง จัดการพวกมันเรียบร้อยไปแล้ว
ออกไปเดี๋ยวนี้ แล้วไม่ต้องกลับมาอีก ที่นี่ไม่ต้อนรับหมาในรคุณอย่างแก
ให้มารู้ซะบ้างว่าที่นี่เป็นที่ของใคร
อ้าว เฮ้ย